สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มาจ้า ขนมจีนจ้า ขนมจีนอีกแล้ว มื้อนี้ฝนว่าง ฝนก็เลยต้องฟ้าวมาหา เป็นเด็กเส้นอีกซะก่อนมื้อเนี่ย โดนๆ ได้มาหากินแต่แนวเส้นๆ นี่แหละจ้ะ แนวมัก อ่ะ ฝนเอาสองหัวครึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่เบิดนะ เอาสาม มันติดมานำนะ ฝนไม่ได้ตั้งใจหยิบนะ <laughs> มันก็สูงหลายเลยจ้ะ หลายแค่นี้ไม่ได้อะไรหรอกนะ ติดมือจ้ะ ขออนุญาตแห่นเลย น้ำยาฝน ฝนเปิดไอ้พัดลมเสียงดังให้ได้จ้ะ มันร้อน มันร้อน ฝนตกจ้ะมื้อนี้ ฝนราดไปเลย มันก็สิ ลงมาให้หมด เสียวฟัน มาจ้า กินทั้งฝนพู้นน่ะ ล้นจาน <laughs> แล้วจ้า นี่ฝนขออนุญาตซงก่อนนะจ๊ะบัดนี้ เดี๋ยวซงให้มันเข้ากันก่อนนะ มันเข้าเนื้อเข้าน้ำก่อน เดี๋ยวฝนซิมมันกัน นัว มื้อนี้ฝนเฮ็ดน้ำยาเป็นน้ำยาปลาร้าจ้ะ ใส่ปีกไก่จ้ะ ตีนไก่ฝนหาซื้อบ่ได้ เขาเจ้าบ่ทันได้มาส่งอยู่ร้านน่ะเนาะ ฝนขออนุญาตมือแล้วจ้ะ จั่งสิสะใจฝนละ ฝนมีผักหลายอย่างอยู่มื้อนี้ มีทั้งผักไอ้ไชยา ผักผงชูรสอะจ้ะ ถ้วยไข่ฝนเก็บพร้อม <laughs> แล้วก็ผักบุ้งลวก ฝนไปเก็บมื้อเช้านี่ เบิ่ง ยาวบ่ค่ะ อวบๆ แล้วก็ม้วนซะก่อน แล้วก็มีผักสลัดจ้ะ ผักสลัดมะระ แรดิช แครอท ผักบุ้งหวานขนาด บักอ้วน แม่มอด พังของแล้วบัดนี้ เหี่ยปากเหี่ยคอจ้ะ มา มากินนำฝน ฝนเอิ้นไป ฮ่า พุ้นน่ะ เบิ่งผักฝนน่ะ ม้วน ปั่นงัวหน่อยพุ้นละ แล้วก็เอากิ่งออกนะเนาะ ก้านมันหวานจ้ะ ฝนมัก ถ้าสิมักก้านมันนั่นก็ไปกัดกินทั้งต้นเลยเนี่ย มื้อนี้ผักฝนหลาย ลูกชิ้นจ้ะ มันมอดมาแย่งซีนกันแท้วะ หึ วันนี้มาแย่งซีนกันแท้ มะระน้อยจ้ะ ผักฝนหลายอย่างฝนหยิบกินบ่ถืก มื้อนี้ฝนว่า เมื่อกี้ฝนเว้าสู่ฟังอันนี้จ้ะนะ ฝนตก มันตกตั้งแต่เช้าอะจ้ะ ตี 5 ตกแล้ว ตกฮอดประมาณ 9 โมงเช้า แต่ว่าฝนก็ยังบ่กล้าออกไปขาย เพราะว่ามื้อนี้มันครึ้มเบิดมื้อ ฝนย้านมันตกจ้ะ แต่เอาไปเอามาบ่ตกจ้อย เสียดายแฮง ฝนขายของอยู่ปั๊มน้ำมันนะจ๊ะ แต่ว่าหากอารมณ์คือจั่งขายอยู่ตลาดนัดนะ หม่องฝนขายบ่มีหม่องบังฮ่มบังแดดให้ มีแต่ร่มหนึ่งตัว เอ้ย สองตัว ตัวน้อยตัวหนึ่ง มันบ่มีหลังคา บัดนี้ฝนใช้ไฟฟ้า ถ้าฝนสาดน้อยนะ ไฟดูดเลย ก็เลยเบิ่งทีท่าไปทีท่ามา ฮอด 11 โมงแล้วก็ฟ้าก็ยังบ่เปิด แต่ฝนบ่ตกจ้ะ แต่ฟ้าบ่เปิดก็บ่กล้าไป ย้านไปแล้วไปตั้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ได้แป๊บเดียวฝนรินจ้ะ ฝนรินลมก็พัดหาละ ก็เลยตัดสินใจบ่ได้ไปจ้อย มื้อนี้เป็นคนขาดรายได้อะ <laughs> หวาน ก็มันเข้าตา ปีกไก่จ้ะ น้ำมันก็นอนหันหลังหาใช่ปะ อ้วนเครียดจ้ะ <laughs> จากซื้อเจ้าของอยู่ตลอด ยำกระดูกอ่อนจ้ะ กรอบๆ ใส่สอนแบบใส่จำจะดีชะตา อ๋อ แครอทโดด แช่ตู้เย็นโดนหลาย แช่ตู้โดนหลายจนข้างในดำหมดแล้วจ้ะ บ่ทันได้กินอยู่ แต่ว่าอ่อน มื้อนั้นฝนถ่ายวิดีโอ เห็นแต่หน่วยตาบัดอะ <laughs> อันนี้ฝนเสริมขึ้นมาตอนนี้ เสริมโต๊ะขึ้น ฝนสิเลยเห็นแต่หน่วยตาฝนอีกแล้ว ผักบุ้ง เมื่อกี้นี่ฝนกินยอดเดียวเลยจ้ะ แต่ยอดมันอวบแล้วก็ยาว ฝนไปเก็บมา ฝนเอาไม้เกาะขึ้นมาจากคลอง มีแต่ยอดงามๆจ้ะ เฮ็ดแกงไทโพคือสิอวบดีจ้ะนาย ผักหลาย มันแต่ละยอดที่ฝนเก็บมา อวบๆ อันนี้ใบมะกรูดจ้ะใบมะกรูดอ่อนๆ ฝนเก็บเอาใบอ่อนๆมันมา มันหายากอะ มันไปพี่หา จากว่าสิได้ ขมดีจังไง ฝนกินของมันคือมืดลงมืดลงเห็นไหมบัดนี้ ฝนที่ตกอีกแล้วมั้งจ้ะ คันฝนหวนบ่ตกกับฝนไปเลยขายของแล้วตั้งแต่9 โมงแล้วมันหยุดประมาณ9 โมงกว่าๆ แต่ก็10 โมงก็ยังลงเม็ดอยู่ดอกหว่า ยันไปแล้วบ่ได้ขายของ ก็เลยบ่ไปจ้ะ ยอดมัน เดี๋ยวกินแต่ยอดกันจะหวานดี มากินผักคืองัวแล้วเนี่ย อ้วน <laughs> รู้จักชื่อเจ้าของ จะได้ผักอ่ะ ผักสดเก็บได้อยู่ ถ้าผักต้ม ผักลวก สามหัวอิ่มแองแป้ง ถ้าเป็นตะกี้ฝนเพิ่มอีกแล้วเนี่ย วันนี้ฝนไปขายของ มันบ่ค่อยได้กินหลาย แต่หังบ่จ่อยลงเป็นหยังหรอก หรือฝนกลับมากินยามเมื่อคืนอ่ะ มันจะกินก่อนนอนมั้ง มันก็เลยน้ำหนักบ่ลงเลยเทีย <laughs> บ่ค่อยได้กินแต่ว่าน้ำหนักบ่ลง กลับมาเถอะจ้ะ 6 โมง ทุ่มหนึ่งเถอะ กินข้าว ดูดคักๆ เลย น้อยๆ แต่ฮัก เข้าปากไป แข็งน้อยๆ จะแต่หวานดี บางคนเขาจะไปก่อนจ้ะ อิ่มละ อิ่มแฮง จานบักใหญ่นะจ๊ะ จานบักพูน บางคนบอกติ้วเดียวพี่ก็อยู่แล้ว <laughs> สมัยตะกี้ฝนเทื่อละสามติ้ว รอบแรกสามติ้ว รอบที่สองสองติ้ว มันจะหาหมดแล้วสิอยู่ มื้อนี้สามถือว่าน้อย มองฝนลืม ไข่ลวก เอาไว้กินตอนหิว บ่ยัด บ่ยัด เดี๋ยวพุงแตก เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วจ้า เดี๋ยวฝนไปตอบคอมเมนต์ก่อนมื้อเนี่ย มื้อนี้ได้เลิก เพราะว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ไปแล้วจ้า